เจอคลิปนี้ในครั้งแรก คำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เข้าสู่พลังงานแรนดอมวันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่าคิดถึง อืม สั้นๆง่ายๆเลยค่ะ คิดถึงข้อความจากเขาที่ฝากมาบอกคุณ เอาแล้วไงใครหนอ ราศีใดหนอ นักษัตรใดหนอ กำลังจะฝากข้อความนี้มาให้กับคุณ ขออนุญาตเป็นสะพานหรือว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างความคิดถึงแปลสารให้คุณฟังนะคะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุไฟ นั่นหมายความว่าคุณเกิดอยู่ในกลุ่มราศีเกณฑ์ เขาเรียกว่าเกณฑ์ราศีเมษนะคะ เกณฑ์ราศีสิงห์อยู่ในราศีธนูนะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกัน ถึงแม้ตอนนี้คุณจะห่างกันบางทีฟังแรนดอมนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น แล้วมีความสุขส่งท้ายช่วงฤดูกาลเลยดีไหมคะ มาว่ากันนะคะ เป็นตัวแทนหยิบให้ในพลังงานแรนดอม มาพลังงานนี้เป็นที่ทุกคนแบบชอบกันมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเป็นสัญญาณของโชคชะตาที่สะกิดเราค่ะ อ่า มาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผู้ทำนายจะหยิบยกพลังงานไพ่นะคะ เราจะใช้ไพ่ชุดนี้เป็นตัวแทนของความคิดถึงกันนะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนว่าเขาคิดถึงคุณแล้วคุณล่ะคิดถึงเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้คือตัวคุณนะคะ อย่างละใบเลยค่ะ อันนี้คือตัวเขา โอ้โห ผู้ทำนายก็ไม่รู้นะ ว่าข้างหลังอ่ะจะเป็นไพ่อะไรก็ลุ้นกันไปด้วยกันนะคะ มาก่อนอื่นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับ เรามาดูในพลังงานของตัวคุณกันก่อนนะคะ โอ้โห คุณเหมือนคุณ คุณก็คิดถึงเขา แต่คุณอยากจะบอกว่าเขาไม่ค่อยให้เวลาคุณสักเท่าไหร่หรือเรารู้สึกว่าการเจอกันของเราหรือการพูดคุยของเราอ่ะ มันจะต้องรอให้ต่างคนต่างว่าง หรือเวลาเราทักไลน์ไป เราจะมีความรู้สึกของการสวนทางกันด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราจะต้องทำ พลังงานของคุณก็คือ คุณอยากให้เราทั้งคู่เนี่ยมีเวลามากมาย แบบไม่ต้องมีอะไรกั้น แบบไม่ต้องมีภาระ ไม่ต้องพะวง คือตัวคุณเนี่ยอยากเจอเขามากๆ แล้วก็คิดถึงเขามากๆเพียงแต่ว่าตอนนี้เราต่างคนต่างอาจจะด้วยเหตุผลอยู่คนละทิศละทางเนาะ หน้าที่การงาน เวลา รักออนไลน์ หรือใดๆก็ตาม แต่ความคิดถึงคุณก็มีให้เขาเสมอนะคะ มาดูพลังงานต่อมาค่ะ อันนี้คือไพ่ของเขานะ อู้ของเขาทำไมถึงเป็นไพ่เด็กดาบนะคะ คือความคิดถึงของเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาขยายความว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นไพ่เด็กดาบ แล้วเขารู้สึกว่า เดี๋ยวขอขยายอีกหนึ่งใบนะคะว่าเขารู้สึกว่าอะไรเหมือนเหมือนพลังงานของเขาอ่ะ น่าจะบ่งบอกว่าตัวเขากับตัวคุณอ่ะมันเหมือนมีความไม่เข้าใจกันลึกๆเขาชอบบอกว่าคุณอ่ะดื้อ ดื้อ เอ่อถามว่าคิดถึงไหมเขาว่าคิดถึงอยู่แล้วแต่คุณน่ะดื้อดื้อตรงนี้คือจะต้องถามทุกครั้งพอบอกคิดถึงแล้วก็ไม่เชื่อพอบอกรักก็ไม่เชื่อเอออะไรแบบนี้ขอดูใบสุดท้ายของกองปิดจ็อบหน่อยสิ ว้าว The Lover เขาก็รักคุณนะคะแล้วเขาก็รู้สึกรู้สึกดีกับคุณมันมันเกินคำว่าคิดถึงมันคือความผูกพันแล้วก็ความรักค่ะแต่ว่าเขาบอกว่า เวลาเขาพูดอะไรไปคุณไม่ค่อยเชื่อเออไม่ค่อยเชื่อเออ เอ๊ะยังไงเขามองมองว่าคุณอ่ะดื้อเอออ่ะแต่ถามว่ารักไหมพอขยายปุ๊บเป็น The Lover รักซะด้วยสิเอาละค่ะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะพลังงานแรนดอมพลังงานที่เป็นสัญญาณของจักรวาลหรือเป็นตามความเชื่อหรือเป็นพลังงานด้วยความบังเอิญทีนี้ในโลกของความเชื่อเนี่ยเขามักจะมองว่าความบังเอิญมักจะเป็นอะไรที่ถูกขีดเส้นหรือเชื่อมโยงเอาไว้ด้วยพลังงานบางอย่างไม่ว่าจะเป็น โชคชะตาไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจักรวาลไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหลังจากผู้ทำนายพูดเลขดังต่อไปนี้ไปแล้วนะ เมื่อผู้ทำนายพูดขอให้คุณมองเห็นสิ่งที่ผู้ทำนายพูดตัวเลขเหล่านั้นอย่างฉับพลันทันทีไม่มีการรอคอยให้เห็นนะคะต้องต้องเห็นณเวลานั้นเห็นในสิ่งที่อยู่รอบตัวเราในในระยะที่สายตาเรามองเห็นอย่างชัดเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าโอเค โอ้โหสวยงามมากๆเลยเป็นไพ่ยูนิคอร์นนะคะเป็นเป็นความคิดถึงที่ มันเหมือนเทพนิยายค่ะม้ายูนิคอร์นเหมือนเทพนิยายมันเป็นความรู้สึกของพลังงานที่คุณไม่มีวันเจอยูนิคอร์นหรอกแต่ว่าทำไมไพ่ยูนิคอร์นจึงปรากฏขึ้นก็คืออาจจะเป็นเกณฑ์ว่าคุณจะได้ เชื่อมโยงกับพลังงานบางอย่างนะคะ เลขพลังงานนั้นได้แก่เลขเก้าค่ะคุณจะต้องมองเห็นเลขเก้าในเวลานี้ ผู้ทำนายขออธิบายค่ะคำว่าเลขเก้าก็คือคุณขับรถอยู่คลื่นวิทยุอยู่คลื่นวิทยุที่คุณเปิดอยู่อาจจะมีตำแหน่งอยู่ในที่มีเลขเก้าปรากฏ เลขไมล์เลขกิโล ป้ายข้างทางสัญญาณไฟจราจรอาจจะกระพริบอยู่ในจังหวะของเลขสิบห้าก็ได้คือ ขอโทษค่ะในจังหวะของเลขเก้าคุณจะต้องมีเลขเก้าปรากฏอยู่นะคะและไม่ว่าคุณจะโดยสารรถอะไรก็ตามยานพาหนะใดๆก็ตามนะคะคุณจะต้องเห็นเลขเก้าไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถที่อยู่ข้างหน้ามอไซค์ที่ดูแล้วอุ้ยคุณมองไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นเลขเก้าแต่อยู่ดีๆมอไซค์วิ่งผ่านเป็นเลขเก้านั่นแหละค่ะหรือว่าคุณเข้าร้านซื้อของอะไรแบบนี้นะคะคุณอาจจะมีแบงค์ที่ถืออยู่ในเวลาเนี้ยอยู่ที่ มีตัวเลขเก้าปรากฏอยู่นะคะหรือคุณกำลังซื้อของเก้าชิ้นหรือคุณได้รับเงินทอนมาสิบเก้าบาทอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าคุณกำลังจะทำอะไรอ่านหนังสือพิมพ์งานคุณกำลังอยู่ในจังหวะหน้าที่เก้าที่มีเลขเก้าปรากฏอยู่หรือจังหวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเลขเก้าปรากฏอยู่ในเวลานี้ อย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะและเลขเก้ายังคงวนเวียนไม่ว่าคุณจะทำอะไรสิ่งที่คุณอยู่ใกล้ตัวนาฬิกาเข็มนาฬิกานะคะเลขเลขนาฬิกาดิจิตอลนะหรือว่าจะเป็นพลังงานของเลขเก้าที่อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของคุณมาเจอคลิปนี้ผ่านไปแล้วเก้าวันหรือผ่านไปเก้าชั่วโมงเป็นคนที่กดไลค์คนที่เก้าร้อยเป็นคนที่คอมเมนต์คนละคนละคนที่สิบเก้านะคะเนี่ยคือพลังงานของเลขเก้าที่เป็นพลังงานของพลังงานของ random นี้มีเลข lucky ของความคิดถึงค่ะ lucky ของความรัก lucky love lucky ของความคิดถึง lucky ของ number ที่ ที่มหัศจรรย์แต่คุณต้องเห็นในช่วงเวลานี้เท่านั้น แบบฉับพลันทันทีนะ และเมื่อผู้ทำนายพูดจบ มันจะทิ้งช่วงเวลาอีกสักห้าวิหลังจากนั้นคุณเห็นจากนี้ถือว่าไม่ใช่ ซึ่งน้อยมากและก็ยากมากๆมันจะต้องเป็นช่วงไม่เกินห้าวิสิบวิค่ะคุณจะต้องเห็นเลขนี้ในบัตรโดนจริงๆแล้วห้าวินี่คือมหัศจรรย์มาก นั่นหมายความว่าเลข lucky number คือเลขสี่สิบห้า เลขสี่สิบห้านะคะคุณจะต้องเห็นในเวลานี้เท่านั้นคือ lucky number และเป็น lucky ที่ random นี้ทรงพลังที่สุดและกำลังบอกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกับสิ่งที่จะกำลังจะเล่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นมากๆคือเลขสี่สิบห้าจบค่ะไม่ต้องมองหาสี่สิบห้าแล้วนะคะ ไม่ต้องมองแล้วนะคะพลังงานสี่สิบห้าคือช่วงระยะเวลาสั้นเหมือนเวลาที่เรามองเห็น ดาวตกอะค่ะพอมันพุ่งปุ๊บเราจะเห็นแค่แบบ เออแค่ช่วงวินาทีแล้วเราก็มีความเชื่อว่าถ้าดาวตกพุ่งผ่านเนี่ยเราจะให้อธิษฐานใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือพลังงานของชั่วพริบตาฉับพลันทันทีเหมือนกันค่ะเหมือนในตำแหน่งเลขสี่สิบห้าเท่านั้นนะอ่ะมาต่อค่ะเรามาสู่บรรทัดที่สองแล้วนะคะเรื่องราวนะคะสิ่งที่เราอยากจะบอกกับคุณดังต่อไปนี้นะ นะคะสิ่งที่เป็น คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะความคิดถึงของเขาคืออะไรนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นความรักแบบว่าอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะเป็นเรื่องของระยะทางมีเกณฑ์ใช้เครื่องมือสื่อสารมีเกณฑ์ใช้ การติดต่อพูดคุยผ่านระบบไลน์นะคะ คุณพวกคุณอ่ะมันเหมือนอยู่ไกลกันเนาะแต่ความคิดถึงมันก็ส่งพลังงานแหละมันก็มีทั้งขนาดอยู่ไกลกันยังมีเรื่องให้งอนให้ง้อกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่มันหมุนไม่เท่ากันกับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความไม่ไว้ใจนะคะคือคุณกลัวว่าจะแฟนเราจะคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่ากลัวว่าเขาจะคิดยังไงกับเราหรือเปล่าด้วยนะคะ อืม มันก็อย่างที่บอกค่ะความรักอ่ะ ยิ่งรักทางไกลนะ หรือว่าความรู้สึกของคนที่อยู่ไกลเราอะ ไกลใจไกลตัว มันก็ยิ่งทรมานเนาะ อืม มาเรามาฟังกันนะคะว่าราศีอะไรหนอที่กำลังเป็นพลังงานของความคิดถึงที่ส่งความคิดถึงผ่านแรนดอมนี้นะคะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในพลังงานของชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุล แล้วก็ชาวราศีกุมนะคะ ที่ค่อนข้างเด่นชัดนะ และก็อีกสามพลังพลังงานราศีนะคะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สามราศีนี้นะคะ เป็นพลังงานที่กำลังคิดถึง ส่งผ่านข้อความผ่านแรนดอมนี้นะคะ บางคนรู้ราศีแต่ไม่รู้นักษัตรเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาแค่ราศี แต่ถ้าบางคนมีเกณฑ์รู้นักษัตร เดี๋ยวเชื่อมโยงนักษัตรให้ มีพลังงานของคนที่เกิดปีมะเสง มีพลังงานของคนที่เกิดปีมะเมีย มีพลังงานของคนที่เกิดปีขาน ปีเถาะระกา ฉลูด้วยนะคะ ดังนั้นตรงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเขาและเธอคนนั้นตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรเชื่อมโยงเป็นพลังงานเดียวกัน นั่นหมายความว่าพลังงานของเขาคือความคิดถึงมากๆที่กำลังส่งผ่านมาหาคุณนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเขานะคะ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิด หรือเป็นตัวเลขที่คุณกับเขามักจะรู้กันแค่สองคนเนาะ เป็นตัวเลขแห่งความรักนะคะ เดี๋ยวผู้ทำนายจะเขียนให้นะ เป็นตัวเลขแห่งความรักความคิดถึงนะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ คุณต้องรู้วันเดือนปีเกิดแฟนคุณอยู่แล้วแหละนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานให้นะคะ เขาอาจจะเป็นเกณฑ์หรือว่ามีความสัมพันธ์นะคะ กับตัวเลขหกค่ะ มีความสัมพันธ์กับพลังงานตัวเลขสอง มีความสัมพันธ์กับพลังงานตัวเลขสี่ อู้ เป็นเลขคู่หมดเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่หก เกิดวันที่สอง หรือเกิดวันที่สี่ หรือเมื่อคุณเห็นเลขหก เลขสอง เลขสี่ คุณจะนึกถึงเรื่องราวของ ของกันและกันนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ อาจจะเกิดหรือมีความสัมพันธ์นะคะ กับคำว่าวันศุกร์ มีความสัมพันธ์กับคำว่าวันจันทร์ มีความสัมพันธ์กับคำว่าวันพุธ อ่า พุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์วัน วันจันทร์หรือว่าคนวันพุธนะคะ มีความเกี่ยวพันกับเดือนนะคะ มีความเกี่ยวพันกับเดือนมิถุนา มีความเกี่ยวพันกับเดือนกุมภา มีความเกี่ยวพันกับเดือนเมษาด้วย นี่คือเดือนที่เกี่ยวพันกับเขา หรืออาจจะเป็นเดือนที่เขากับคุณกำลังนัดหมายที่จะเจอกันในอนาคตก็ได้ วันเดือนปีเรียบร้อยแล้วนะคะ อายุค่ะระหว่างที่เขาคบกับคุณเนี่ยอาจจะมีพลังงานอายุของเขาลงท้ายด้วยเลขหก ลงท้ายด้วยเลขสอง หรือลงท้ายด้วยเลขสี่ ปีพศเกิด ปีคริสตศักราช มีเลขหก มีเลขสอง แล้วก็มีเลขสี่ค่ะ เลขที่บ้านนะคะ พอคุณเห็นเลขนี้คุณนึกถึงรถที่เขาขับ นึกถึงเลขที่บ้าน นึกถึงเลขที่ห้องคอนโดที่พักอาศัยชั้นที่เราไปหาเขาบ่อยๆ ก็จะมีพลังงานของหก มีพลังงานของสอง แล้วก็มีพลังงานของสี่ค่ะ แล้วเชื่อมโยงอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ก็คือจำนวนปีก็คุณอาจคุณกับเขาอาจจะพบรักกันมาแล้วหกเดือนหกปี หรืออะไรแบบนี้มันมีเลขหกเลขสอง แล้วก็เลขสี่นะคะและเราเรามาเช็คพลังงานเพิ่มเติมตรงในตำแหน่งของ ความรักดีกว่านะคะ พูดง่ายๆก็คือในถ้าถ้าตอนนี้แฟนของคุณตรงทั้งราศีและนักษัตรพลังงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เชื่อมโยงกันหมดแล้วเนาะ เรามาฟังข้อความสารจากความรู้สึกของเขากันดีกว่าว่า เขาต้องการบอกอะไรเรา คือณตอนนี้ค่ะ เขามีความรู้สึกว่าพลังงานของเด็กดาบตามที่ผู้ทำนายชี้เนี่ย แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ The Lover เนี่ย นั่นหมายความว่าทำไมเขาถึงเป็นเด็กดาบกับพลังงานของเราเนาะคะ เพราะว่าเราทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีช่วงอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ มีความน้อยใจว่าแฟนไม่มีเวลาให้ มีความน้อยใจว่าพลังงานหรือการความคิดถึงของเขาเนี่ยตกลงเขาคิดถึงเราจริงหรือเปล่า บางทีก็คุยน้อย บางทีก็ไม่ตอบไลน์ บางทีนานๆตอบที บางทีทำงานแล้วก็ลืมเรา เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ พออยู่ไกลกันมันก็คิดถึงแล้วมันก็เป็นห่วงแล้วมันก็แบบ อ่า ค่อนข้างกังวลใจนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อใจนะ มันเชื่อใจแต่มันคิดถึงมาก มันรักมาก มันก็เลยกลัวว่าเขาอะจะออกไปจากชีวิตเราหรือไปคุยกับคนอื่น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวใกล้ใจใกล้ที่ทำงาน หรือว่าสามารถเจอกันทุกเย็น คุณก็ยังคงแบบว่าอยากจะได้เวลาจากคนรักอยู่ดีนะคะ นี่คือสารจากเขาคือเขาถึงได้บอกว่าเนี่ยในเวลานี้นะคะ สิ่งที่เขาเป็นอยู่และทำอยู่ในเวลานี้มันคืออนาคตนะคะ แต่ว่าคุณน่ะมักจะงอนเขาด้วยเรื่องของความน้อยใจ เรื่องของเวลา แล้วก็เรื่องของว่าเขาไปมีใคร เขาคุยกับใคร เขารู้สึกพิเศษกับใครหรือเปล่า เขาคบซ้อนหรือเปล่าเนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องซ้ำๆวนเวียนเป็นวัฏจักรพูดคุยแต่ในเรื่องไม่กี่เรื่องเนี่ยว่าเธอคิดถึงฉันไหมวันนี้ได้ไปแอบคุยกับใครหรือเปล่า มีใครมาคุยอะไรไหมหรือไปเที่ยวแล้วอะมีไปไปคุยกับใครไหมเนี่ยมันก็มันจะเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆวนเวียนอยู่ในรอบสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วพอมันคุยปุ๊บมันก็จะมีอาการของการงอนกัน ไม่ปะไม่ประติดประต่อความรู้สึกกันบ้าง งอนกันไปก็งอนกันบากันบ้าง สุดท้ายนะคะ เขาก็ต้องเป็นฝ่ายง้อคุณ หรือเป็นฝ่ายบางครั้งเขานิ่งเงียบบ้าง แต่เขาก็สุดท้ายเขาก็กลับมาง้อคุณ ด้วยพลังงานของการเข้าหาของเขาเสมอ เขาเลยอยากจะฝากมาบอกกับคุณว่า จริงๆแล้วนะตอนนี้เขาก็มีเวลาน้อยมากนะ เขาฝากมาบอกกับคุณใบที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เขามีเวลาน้อยมากกับการจัดสรรชีวิต เขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงสองเดือนนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอ random ในตอนเวลาไหน ไม่ว่า random นี้จะเก่าแค่ไหน ถ้าคุณมาเจอในเวลานี้ คำตอบของคุณจะเป็นเวลาปัจจุบันเสมอนะคะ เกณฑ์ของคุณจะได้เจอเมื่อไหร่ เอาคำตอบ เอาสิ่งที่คุณจะได้ฟังจาก random เป็นคำตอบในปัจจุบันได้เลยนะคะ เขากำลังจะจะบอกคุณนะคะว่าในช่วงนี้นะคะ จากนี้ไปประมาณเดือนนี้เดือนหน้าหรือไปประมาณสองเดือนนี้ค่ะ เขาจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบ เรื่องราวมากมายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของการทำมาหากิน การทำงาน ซึ่งเขาจะต้อง เขาเรียกอาจจะต้องหมุนเงิน อาจจะต้องทำงานตัวเป็นเกลียว อาจจะมีเวลาน้อยลงจากนี้ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ย แต่ให้รู้ไว้ว่าเขากำลังจะทำให้มัน มัน มันดีขึ้น และเขากำลังเคลียร์งานสะสางงาน บางทีไอ้สองเดือนเนี้ยอาจจะเป็นช่วงสองเดือนเนี่ยที่เขากำลังสร้างเม็ดเงินมหาศาลเพื่อที่จะซื้อของมาให้คุณก็ได้ หรือปิดหนี้ปิดสินก็ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ได้ หรือจะได้เดินทางกลับมาประเทศเราก็ได้ คือในสองเดือนเนี้ยเขากำลังจัดสรรและเคลียร์อย่างฉุกละหุกและอย่างชุลมุนเลยนะคะ ซึ่งไม่มีใครช่วยเขาได้ มีแต่เขาเนี่ยจะต้องทำมันให้สำเร็จ และเมื่อเขาสำเร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงพอพ้นสองเดือนเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่มันมันว่าง มันเป็นช่วงเวลาที่รีแลกซ์ มันเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบของเขา นั่นแหละค่ะ เขาจะเริ่มมีเวลาเป็นตัวของตัวเอง เขาพอถึงเวลาที่เขาเป็นตัวของตัวเอง เขาก็อ่า อยากจะ บางทีก็อยากจะทำอะไรที่ที่เขาอยากจะทำในช่วงเวลาที่เขายุ่งๆแล้วไม่ได้ทำ หรืออยากจะมาหาคุณ หรืออยากจะไปทำบุญ หรืออยากจะไปเที่ยว หรืออยากจะไปพักผ่อน หรืออยากจะไปไหน เนี่ย พอหลังจากสองเดือนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีเวลาให้คุณเลย มีเวลาให้กับตัวเองด้วย แล้วก็มีเวลาให้คุณด้วย ดังนั้นนะคะ ความคิดถึงของเขาเนี่ยมันยังอยู่ แต่คุณน่ะเจ้าแง่แสนงอนคิดมาก จุกจิก เขาจึงมองว่าคุณน่ะชอบดื้อ คุณน่ะเป็นเด็กดื้อ ดื้ออีกแล้วนะเออ ไม่ฟังอีกแล้วนะ เอาแต่ใจตัวเองอีกแล้วนะ ถ้าดื้อแบบนี้นะ ผมหรือฉันเนี่ยจะยังไม่คุยนะ ไป ไป เอ่อ เขาเรียกว่าไปเคลียร์ตัวเองก่อน แล้วเราค่อยมาคุยกันในบรรยากาศที่ดี เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะดุคุณด้วย ด้วยคำพูดประมาณนี้ แต่ถามว่าเขาอยากจะเลิกไหม ไม่ได้เลิกนะ เขารู้สึกโกรธเกลียดคุณไหมก็ไม่ใช่นะ แต่มันเป็นความรู้สึกว่า ให้รู้ว่าตอนนี้เขายุ่งอยู่ในช่วงเดือนสองเดือนนี้ อ่า มาฟังความรู้สึกของคำว่ารักละกัน ในเมื่อเขาไม่พูด ผู้ทำนายจะสื่อสารให้นะคะ คำว่ารักของเขากับคำว่าคิดถึงของเขา มัน มัน มันสวยงามขนาดไหน เอา เราคำว่ารักก่อนไหม เออ เราเอาคำว่ารักก่อนนะ เราไปใช้พลังงานของคำว่ารักก่อนนะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่นะคะ เอากองใบบนนะ แล้วก็ใบล่าง ใบตรงกลางใบไหนดี อ่ะ อันนี้คือคำว่ารักนะคะ ไปดูคำว่ารักของเขาก่อน โอ้โห คิงเหรียญเออเขากำลังเคลียร์งานจริงๆนะอ้าวสองเหรียญมาอีกแล้วนะคะ โอ้โห ถามว่าเขารักคุณไหมจริงๆอ่ะคำว่ารักมันอยู่ในใจอยู่แล้วนะมันวนเวียนอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากเลยมันยุ่งมันวุ่นวายมันเหนื่อยมากๆเลยนะคะเขายังไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยเขายังไม่มีเวลาที่จะรักตัวเองเลยมันเวลามันน้อยมากเนี่ยในการพลิกชีวิตในการเปลี่ยนชะตาในการลุยงานเนี่ยดังนั้นถ้าถามว่าเขารักคุณไหมมันเป็นความรู้สึกที่ที่หมุนวนอยู่ในตัวแต่มันไม่สามารถที่จะต้องบอกรักได้ทุกวันเพราะพลังงานของเขาเนี่ยยังไม่มีมากพอที่จะบอกรักตัวเองเลยแสดงว่าช่วงนี้เขายุ่งมากๆนะคะคุณเขายุ่งมากๆเลยเดี๋ยวไปต่อค่ะแล้วเขาอยากจะบอกว่า เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนอ่ะ ถึงว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดคำว่ารักด้วยนะคะเพราะว่าถ้าพลังงานภายในใจของเขาตอนนี้มันเหนื่อยมากจะให้คำพูดคำว่ารักเสียงของเขามันจะตวัดทันทีเสียงของเขามันจะกลายเป็นพลังงานของความแบบเหนื่อยหน่ายหรือพูดเพื่อขอให้มันจบจบพูดเพื่อให้คุณไม่งอนเขาว่าเออเออรักรักเออก็รักไงรักรักอันเนี้ยค่ะเขาจริงๆแล้วอ่ะไพ่กำลังสื่อสารว่าลำพังตัวเขายังไม่มีเวลาบอกรักตัวเองเลยเออนั่นแหละนะปะไปดูความคิดถึงก็แล้วกันนะว่าความคิดถึงมันจะเป็นยังไงนะ ในส่วนของความคิดถึงไพ่กับอาจอาจดูหวานชื่นเนาะความคิดถึงของเขาเนี่ยก็คือเขาก็คิดถึงคุณแหละเอ่อเขาก็เหมือนเหมือนมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งกิเลสมีทั้งตัณหามีทั้งความคิดถึง เมื่อเขาคิดถึงคุณเขาก็นึกถึงภาพที่คุณกับเขาว่าอยู่ด้วยกันมีอะไรกันมีความสุขกันมีกอดกันมีคลอเคลียได้จูบกัน เวลาที่ที่เขาคิดถึงคุณเขามักจะเขามักจะอยากอ่าอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆเสมอแหละแต่ก็ด้วย ด้วยความเป็นมนุษย์อะเนาะมันก็ต้อง เมื่อมันทำไม่ได้มันก็ต้องเก็บเก็บความรู้สึกอะแต่มันถามว่ามันคิดถึงคุณตลอดมันคิดถึงภาพคุณที่อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้แสดงว่าเขาอาจจะไม่ชอบพูดคำว่ารักพร่ำเพรื่อแต่เขาชอบพูดกับคำว่าความว่าคิดถึงมากกว่า เวลาที่ไม่มีคุณเขาเหงานะเขาวังเวงเหวว้าเลยแหละนะคะเขาก็เหงาเขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยในช่วงเวลาที่เขาทำงานอยู่ในเวลาเนี้ยเขาก็ยังมีเพื่อนฝูงมีอะไรมันก็จะทำให้เขาอะมีใจที่เบิกบานได้บ้างเนาะแล้วเขาก็รู้ว่าตอนเนี้ยถึงแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณอะคุณก็ยังมีเพื่อนพ้องน้องพี่มีมีเพื่อนมีกิจกรรมอะไรที่คุณทำอย่างมีความสุขมันก็ลดทอนความความเหงาในใจของเขาไปได้บ้างแต่ถามว่าเหงาไหมเหงาอยากได้คุณไหมอยากได้อยากกอดอยากมากๆเลยเพียงแต่ว่านั่นแหละค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังทำยังทำไม่ได้ยังอยู่ใกล้ไม่ได้บางทีความคิดถึงนะคะบทมันจะคิดถึงอะบางทีมันเหนื่อยๆมากๆมันนั่งกินข้าวเสร็จโอ๊ยคิดถึงแฟนว่ะอยากให้แฟนมาหาจังเลยอะเออ อยากให้แฟนมานวดขาเมื่อยขาจังเลยอะไรแบบนี้มันเป็นอารมณ์ของความคิดถึงแต่มันไม่ได้บอกรักแฟนจังอยากให้แฟนมานวดขามันไม่ใช่นะเวลาที่ให้เอาคุณลองนึกภาพดูลองนึกเป็นตัวคุณอะเวลาที่คุณเหนื่อยๆอะ เฮ้ย คิดถึงแฟนว่ะ กับโอ้ยรักแฟนว่ะ มันเป็นคนละ feel นะ ส่วนใหญ่คำว่าคิดถึงเขาจะใช้ในเวลาที่เขารู้สึกเหนื่อย หรือต้องการกำลังใจ หรือรู้สึกว่าต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเอง เขาจะเออคิดถึงแฟนว่ะ เออแฟนเราก็คงเหงาเหมือนกัน รีบๆทำรีบๆเคลียร์ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แสดงว่าเขาเป็นคนที่เมื่อถึงเมื่อคิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงแบบแบบลึกมากๆ แต่คำว่ารักเนี่ยเขาอะรักคุณอยู่แล้ว แต่เขาอะไม่มีพลังงานมากพอที่จะสื่อสารคำว่ารักได้ตลอดเวลา คุณถามเขาว่าเขาคิดถึงคุณบ่อยๆอย่างนี้จะดีกว่านะคะ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นฝ่ายพูดเองด้วยซ้ำไปว่าเออคิดถึงนะ ทำอะไรอยู่ คิดถึงนะ ตอนนี้ที่เนี่ยนี่เหงามากเลยอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอารมณ์ของความคิดถึงที่เขาชอบพูด และเขาก็รู้สึกในคำว่าคิดถึงอย่างจริงจัง แล้วก็ใส่ทั้งความรู้สึกใส่ทั้งอารมณ์เข้าไปในความคิดถึงเวลาที่เขาสื่อสารกับคุณมากกว่าคำว่ารักค่ะ อ่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นเขารักคุณหรือเปล่า รักสิ แต่ตอนนี้เป้าหมายในชีวิตคือสิ่งที่เขาจะต้องทำ ความรักมันไปต่อไม่ได้หรอก ถ้าเขาไม่มี ไม่มี ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ อุปถัมภ์คุณได้ ดูแลคุณได้ หรือไม่เป็นที่พึ่งให้คุณได้ หรือว่าไม่เป็นเหมือนพลังงานที่ดีให้ได้ คือคนเราจะรักด้วยความไม่พร้อมไม่ได้ เขาคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นคำว่ารักของเขาก็คือความพร้อมใน ใน ในทุกด้าน คือเริ่มจากตัวเขาก่อนนะ เมื่อเขาพร้อม เขาสามารถมีทุกอย่างพร้อมสรรพแล้วอะ ความเป็นอยู่ชีวิตมันดีอะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาทำให้กับคนรักอย่างถาวรไง ถาวรวัตถุก็คือแบบเออ มีเงินมีทอง มีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยคือคำว่ารัก แต่ในระหว่างที่เขาเหนื่อยนะ เขาต้องการคำว่าคิดถึง เขาต้องการอ้อมกอดค่ะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกภายในใจนะคะ จากนี้ไปความรักของเราจะเป็นอย่างไรต่อไป จากนี้ไปความรักของเราจะเป็นอย่างไรนะ จะมีเกณฑ์แบบไหนเกิดขึ้น ความรักของคุณก็เดี๋ยวจะสวยงามขึ้น ค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นนะคะและเขาก็จะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้นะ น่าจะมีเกณฑ์ได้เจอกันในเร็วๆนี้แล้วนะคะ อ่า อดทนหน่อยนะ อย่าเพิ่งรีบงอนรีบโกรธนะคะ ใกล้ถึงวันแห่งความสุข ใกล้ถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จ คำว่าใกล้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะใกล้อาจจะเป็นสามสัปดาห์นี้ก็จะได้เจอกันแล้ว บางคนอาจจะเป็นอีกสามเดือน บางคนอาจจะเป็นอีกพลังงานอีกเป็นเดือนๆ แต่เชื่อว่าพลังงานนั้นในความรู้สึกของแต่ละคนน่ะอาจจะเหมือนใกล้และใกล้ถึงและเร็วขึ้นและอ่าอาจจะมีการทดวันเวลาอยู่ในใจตลอดเนาะความคิดถึงอะค่ะ เดี๋ยวนี้เครื่องมือสื่อสารก็ช่วยทำให้ความคิดถึงมันคลายความทรมานลงไปได้บ้างนะคะมันมีวิดีโอคอลมันมีอะไรแบบนี้ ถ้าถามว่าชาวคนรักของคุณในเวลานี้รู้สึกกับคุณยังไงเขารักคุณค่ะ อย่างที่ผู้ทำนายได้อธิบายเอาไว้เลยนะคะ เป็นพลังงานดีๆให้ค่ะ เป็นพลังงานที่อบอุ่น เชื่อว่าพลังงานนี้จะทำให้คุณเข้าใจความรัก เข้าใจความรู้สึกของเขา และอย่างอนในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ขอร้องเลย เขาเหนื่อยมากพอแล้ว อีกไม่นานเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครอยากที่จะแบ่งปัน อยากจะ สนับสนุนอนุเคราะห์นะคะ สามารถดูคำอธิบายใต้คลิปนี้แบ่งปันโดยตรงสู่ผู้ทำนาย และก็ไปแบ่งปันต่อยอดในการทำบุญนะคะ หรือใครอยากจะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณสะดวกแบบไหนทำแบบนั้น หรือว่ากดแชร์เป็นพลังงานของผู้ให้ที่ใจดีทำได้เลย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเราจะไปทำบุญกันที่ไหนนะคะ หรือผู้ทำนายไปทำบุญที่ไหน เราจะไปแจ้งข้อความไว้ที่ห้องชุมชนให้คุณได้อนุโมทนาบุญกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า